ชาวเน็ตเห็นด้วยอย่างยิ่งหลังฟลุค เกริกพลสอนน้องอชิแบบนี้ เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อฟลุค เกริกพลเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับน้องอชิ โดยล่าสุดคุณพ่อฟลุคก็ได้ใช้สื่อโซเชียลให้เกิดประโยชน์พูดคุยกับน้องอชิ แถมยังเป็นการสอนให้ลูกรวยแบบที่นักลงทุนแอบเอาไปวิจารณ์ยกเป็นตัวอย่างกันมากมายในโซเชียล โดยผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งคอมเมนต์ว่าแบบนี้ดีมากๆเลยคุณฟลุค เกริกพลสอนน้องอชิลงทุนตั้งแต่ยังวัยรุ่น แล้วเลือกลงคริปโตให้ลูกซะด้วย ช่วงต้นเดือนมันขึ้นพอดีเลยครับ ที่เราบอกว่าดีมากๆไม่ใช่เพราะเขาลงคริปโตหรอก แต่เพราะเขาสอนให้ลูกรู้จักการลงทุนนี่แหละ ความรู้เรื่องการลงทุนสำคัญมากๆ ซึ่งโพสต์ของฟลุค เกริกพลที่เป็นประเด็นดังกล่าว คือเรื่องที่เจ้าตัวได้เล่าถึงการใช้เวลาร่วมกับลูกชายสุดที่รัก รวมถึงแนะวิธีสอนลูกให้รวย ซึ่งมีข้อความว่า หนึ่งในพอร์ตคริปโตที่อชิดูแลสรุปเริ่มเข้าวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 ตอนนี้ก็ 1 อาทิตย์พอดี ได้เริ่มเรียนรู้ผ่านการลงสนามจริง ตอนเริ่มเราเริ่มที่ทุนเฉลี่ยหุ้นละ 100,000 เริ่มต้น 500,000 บาทก่อน พอมันดูจะดีเราเริ่มเพิ่มมาเรื่อยๆ ที่ราคาจริงณตอนนั้น เช่น 104,000 105,000 106,000 107,000 112,000 ตอนนี้เงิน 100,000 บาทแรก และทุกๆหุ้นนั้นมูลค่า 109,615 บาท เท่ากับอาทิตย์นี้เงินส่วนที่ทิ้งไว้ในแบงก์เฉยๆเติบโตขึ้นเกือบ 10% คริปโตดีไหมครับ ยังใหม่ตอบไม่ได้ครับ หนังชีวิตต้องดูยาวๆ แต่ข้อดีที่แน่ๆคือทำให้มีเวลาคุยกับลูกมากขึ้นเกิน 10 เท่า และก็อยู่ดีๆ มีเงินสดเยอะขึ้น 10% ใน 1 อาทิตย์ แบบนี้น่าจะเข้าข่ายพ่อรวยสอนลูกรวยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ